สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิง NATNAPIN BOONSRI จะมาพูดเรื่องความรู้ทางวิศวกรรมโยธาเกี่ยวกับวิศวกรรมสำรวจค่ะ ซึ่งวิศวกรรมสำรวจเนี่ยมันเป็นหนึ่งใน วิชาหรือว่าเป็นหนึ่งใน อาชีพหนึ่งของวิศวกรรมโยธานั่นเองค่ะ ดิฉันก็เลยได้นำมา ขยายความหรือว่าเพิ่มความรู้สำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้ ค่ะ วิศวกรรมสำรวจเนี่ยมันเป็นอะไร มันคืออะไร มันทำงานยังไง ก็คือวิศวกรรมสำรวจเนี่ยมันทำงานเกี่ยวข้องกับการทำแผนที่ และการสำรวจวัดพื้นที่การก่อสร้าง โดยการใช้เทคโนโลยี เช่น GPS และดาวเทียมเพื่อช่วยให้กำหนดจุดก่อสร้างได้อย่างถูกต้องและแม่นยำนั่นเองค่ะ ทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าวิศวกรรมสำรวจกับวิศวกรรมโยธา มันเรียนต่างกันยังไง หรือว่ามันต่างกันยังไง วิศวกรรมสำรวจเนี่ยจะเป็นการเรียนเกี่ยวกับการรังวัดค่าพิกัดต่างๆในการวัดพื้นที่ เช่น การทำแผนที่ การทำ ภาพถ่ายทางอากาศควบคู่ระบบสารสนเทศ เป็นต้น ส่วนทางวิศวกรรมโยธาเนี่ย อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ก็คือ เป็นการเรียนที่ใช้ทักษะการออกแบบการก่อสร้าง และการบำรุงรักษาสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น ตึก ราบ้านช่อง ถนน อะไรก็แล้วแต่ที่ว่าสิ่งนั้นก็คือจะเป็นวิศวกรรมโยธาก่อสร้างนั่นเองค่ะ ส่วนวิศวกรรมสำรวจก็จะเป็นตามชื่อเลยก็คือสำรวจ แต่ก็จะมีอีกหลากหลายที่วิศวกรรมสำรวจสามารถทำได้ ซึ่งเราไปดูกันในสไลด์ถัดไปเลยค่ะ ตลาดการทำงานของวิศวกรรมสำรวจนะคะ ก็ ทางวิศวกรรมสำรวจเนี่ยสามารถทำได้หลายรูปแบบ คือบางคนอาจจะไม่ทราบ บางคนอาจจะคิดว่าสำรวจเนี่ยทำได้แค่ survey พื้นที่นะอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆมันไม่ใช่ มันยังมีอีก วิศวกรสำรวจเนี่ยมันมีสำรวจสายโครงสร้างก็คือ construction survey ที่เราแบบคุ้นๆกันอะไรอย่างนี้ ก็จะทำงานในด้านการวัดพื้นที่ภาคพื้นดินในการวัดมุม วัดระยะต่างๆในการคำนวณวัตถุต่างๆ ในตำแหน่งที่เราสนใจ ซึ่งวิศวกรเนี่ยสำรวจเนี่ยก็จะมีแบบสำรวจเกี่ยวกับแผนที่ด้วย ทั้งในทำการแบบสำรวจจากรังวัดภาพถ่ายทางอากาศหรือว่า photogrammetry หรือในระยะไกล ในระยะไกลเนี่ยจะเป็น remote sensing หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นว่า remote sensing คืออะไร งั้นเราไปดูต่อเลย การสำรวจระยะไกลหรือว่า remote sensing นะคะ มันจะเป็นการแปลข้อมูลจากวิธีการวัดระยะไกลที่ไม่ได้สัมผัส โดยใช้ภาพถ่ายหรือว่าเซ็นเซอร์ หลากหลายชนิด เพื่อให้ได้มาซึ่งชนิดวัตถุ ซึ่งอาจเป็นชนิดพืช ชนิดสัตว์ หรือว่าสิ่งก่อสร้าง และลักษณะของวัตถุบนพื้นโลก เช่น รูปทรงอาคาร สภาพภูมิอากาศ สภาพภูมิประเทศ รวมถึงลักษณะของการเปลี่ยนแปลงด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆอีกด้วย มากันในตัวอย่างต่อไปนะคะ จะเป็นการรังวัดด้วยระบบดาวเทียมนำหน ก็คือการ รังวัดด้วยระบบดาวเทียมนำหนเนี่ย มันเป็นการพัฒนาเทคนิคจากการระบุตำแหน่งของวัตถุใดๆบนพื้นผิวโลก ด้วยการรังวัดสัญญาณดาวเทียม GNSS ที่โคจรรอบโลก ซึ่งเราเรียกติดปากกันว่า GPS นั่นเองค่ะ โดยสามารถประยุกต์ใช้กับงานที่ต้องการความถูกต้องและระดับความเชื่อมั่นทางตำแหน่งที่สูงได้ ก็คือถ้าใครต้องการความแม่นยำที่สูงแบบตำแหน่งที่ค่อนข้างมั่นคง ก็ควรมาใช้ในการรังวัดระบบดาวเทียมนำหนแบบนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะ การรังวัดและการทำแผนที่จากภาพถ่ายทางอากาศนะคะ คือวิทยาการและเทคโนโลยีในการรังวัดและสกัดข้อมูลจากภาพถ่าย ซึ่งเป็นการบันทึกภาพโดยใช้กล้องหรือเซ็นเซอร์การติดตั้งบนแพลตฟอร์มในอวกาศ หรืออากาศยานไร้คนขับ UVA ตลอดจนบนพาหนะเคลื่อนที่บนพื้นผิวโลก การรังวัดจากภาพทำให้การผลิตแผนที่และได้มาซึ่งตำแหน่งรวดเร็วและอัตโนมัติ โดยไม่ต้องเข้าถึงพื้นที่โดยตรงค่ะ หลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อ UVA นะคะ ก็คือในยุคปัจจุบันเนี่ยจะมีการใช้ UVA เข้ามาในช่วยในหลายๆด้าน ซึ่งในการรังวัดและการทำแผนที่จากภาพทางอากาศเนี่ย ก็ได้นำ UVA เข้ามาใช้ด้วยค่ะ
ดิฉันนางสาว NATNAPIN BOONSRI ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ